สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 13 มกราคม 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 11 นะครับผม สำหรับวันที่ 11 แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 7 นะครับผมวิ่งรูด 6 กับ 3 นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 149 767 14 เป็นล่างนะครับผมชุด 6 ตัว แล้วก็ 97 ล่างชุด 4 ตัว แล้วก็ 767 ก็เข้าตัวเน้นตัวเจาะเลยนะครับผม 7976 3 ตัวแอดมินให้ 576 ผิดไปแต้มเดียวนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 13 จะให้เด่นอยู่ที่ 9 นะครับผม รูด 1 กับ 7 สำหรับ 9 91 93 95 แล้วก็96นะครับผม สำหรับ1 12 14 15 ก็18สำหรับ7 71 72 75แล้วก็78นะครับผม สำหรับชุดกันนะครับผม94 13แล้วก็73นะครับผม99 11แล้วก็77 3ตัวมี4 9 6 295 218 672แล้วก็917นะครับผม แอดมินจะสรุปให้ทีนึงนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่13มกราคม2566นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่9นะครับผม วิ่งรูด1กับ7สำหรับ9นะครับผมมี96 95 93ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับ1 12 15 14ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับ7 71 78 75ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผมมี9413และก็73สำหรับเบิ้ลนะครับผม1177ชุด3ตัว295 672แล้วก็917นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ